วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าที่มีการ collaboration ระหว่าง สาม แบรนด์ แต่ราคาไม่แรงอย่างที่คิดอย่าง Nike Blazer Low X Sacai X KAWS ตัวนี้ราคา resale บวกจากป้ายมาประมาณไม่ถึง พัน นะครับผมคุณสามารถได้รองเท้าที่มีการ collaboration ระหว่าง สาม แบรนด์ แล้วก็เป็นแบรนด์ใหญ่ๆด้วย วัสดุจะดีแค่ไหน detail จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับ let's go เฮ้ยสวัสดีครับผมฟิวผมจาก channel Field on Feet channel พาเพื่อนเนี่ยไป on feet ในสถานที่ต่างๆด้วยครับสุดเฟี้ยวนะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเป็น Nike Blazer Low X Sacai X KAWS ซึ่ง Nike น่าจะรู้จักแล้วเนาะผมจะไม่พูดถึงนะครับ ตัว Blazer นะครับผมโมเดลนี้เนี่ยมีมานานแล้วนะ แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกไม่ออกว่ามันเคยไป collab กับตัวไหนบ้างเนาะเดี๋ยว Blazer เนี่ยเคย collab กับ Sacai อย่างเดียวก็มีนะ ที่จะเป็นตัวสีฟ้าสีดำแล้วก็จะมีสีเทา Wolf Grey เนาะตัวที่เด่นๆ ดัง ๆ เลยนะที่โมเดล Blazer ไป collab เนี่ยก็จะเป็น collab Off-White ที่อยู่ในซีรีส์ของ The Ten เนาะก็จะมีตัวสีครีมนะครับแล้วก็จะมีสีดำนะครับประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับตัว Nike Blazer เนาะซึ่ง Blazer เนี่ยจะมี สองเวอร์ชันนะจะมีตัวเวอร์ชัน Blazer Low คือเขาจะตัดข้อออกแบบนี้เลย ไม่ได้มีการ redesign หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นอ่ะเป็นการตัดข้อแล้วก็เห็นฟองน้ำอย่างนี้เลย แต่ถ้าเป็นตัว Blazer Mid จะเป็นอีกแบบหนึ่งจะมีข้อสูงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมส่วนประวัติของ Sacai พูดถึง Sacai แล้วก็พูดถึงประวัติของมันเลยนะครับผม Sacai เนี่ยเป็นแบรนด์เสื้อผ้า high-end เนี่ยที่อยู่ในญี่ปุ่นเนาะซึ่งตัวแบรนด์เนี่ยเกิดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนาะก่อนผมเกิดเดี๋ยวผมเกิดปี สองพัน นะครับซึ่งดีไซเนอร์ของ Sacai เนี่ยชื่อคุณจิโตเซอาเบะนะครับตัวเด่นๆที่ Sacai เนี่ย X กับ Nike เนี่ยจะไม่ใช่ Blazer นะครับผมจะเป็นตัว Nike Waffle นะครับผมซึ่งจะเป็นอีกโมเดลหนึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู ตัวเด่นๆของมันเนี่ยจะเป็นตัวสีชมพูนะครับสีชมพูเหลืองผมจะขึ้นรูปให้ดูมันจะมีคอลเลคชันอยู่นะครับผมส่วน KAWS นะครับผมเป็นแบรนด์จากอเมริกาเนาะดีไซเนอร์เนี่ยชื่อว่า Brian Donnelly นะครับผมเป็นดีไซเนอร์ที่เขาทำกราฟฟิตี้เนาะแต่ก่อนแล้วก็ค่อยมาผันตัวทำพวก street fashion มาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะครับผมซึ่ง KAWS เนี่ยเคย collaboration กับจะมี Uniqlo ที่เขาเคยนำมาขายที่ไทยด้วยนะครับผมแล้วก็มี Uniqlo ที่เพิ่งขายในโตเกียวเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ KAWS เนี่ยมาร่วมงานด้วยนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมี Nike เนาะย้ำกันอีกที Nike Sacai แล้วก็มี KAWS นะครับผมมารวมกันเป็นคอลเลกชันตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยที่ทำออกมาเนี่ยจะไม่มีโมเดล Blazer Mid นะครับผมจะมีแค่โมเดล Blazer Low นะครับผมตัวคอลเลกชันนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ สีเนาะตัวเด่นสุดในคอลเลกชันนี้เลยนะจะเป็นสีฟ้า แล้วก็จะมีตัวสีแดง สีม่วง แล้วก็มีตัวสีเทานะครับผมคอลเลกชันนี้จะมีทั้งหมด สี่ คู่เนาะก็มีประมาณนี้สำหรับประวัติเนาะหลายๆคนน่าจะรู้จักกันแล้วนะครับผมเขาจะนำจุดเด่นเนี่ยของแต่ละแบรนด์เนี่ยมารวมอยู่ในรองเท้าคู่นี้คู่เดียวเดี๋ยวเรามาดู detail กันดีกว่าว่าจุดเด่นของแต่ละแบรนด์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วก็มีอะไรที่เป็นของ KAWS มีอะไรที่เป็นของ Sacai เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ let's go มาถึง detail ครับ detail ผมพูดเลยนะว่าแค่กล่องก็แปลกกว่าชาวบ้านแล้ว มาดูกล่องกันก่อนดีกว่านะครับ ขออนุญาตเก็บรองเท้าแป๊บหนึ่งกล่องนะครับผมจะเป็นกล่องสีดำนะ แล้วก็เป็นกล่องที่เป็นฝาติดกับตัวกล่องเนาะไม่ใช่กล่องแบบ Air Jordan นะ Blazer จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับผมเป็นกล่องที่ฝาติดกับตัวกล่องนะครับ ซึ่งจะไม่ใช่กล่องธรรมดาที่เราเคยเจอเว้ย ตัวนี้เนี่ยเป็นงาน collab สามแบรนด์มันจะธรรมดามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมมาดูฝากล่องกันก่อนเลยนะครับผมฝากล่องเนี่ยจะได้เป็นฟอนต์ Sacai นะครับผมฟอนต์ Sacai ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยจะเป็นตัว X สอง ตัว ซึ่งมันคือสัญลักษณ์ของ KAWS นะครับผมแล้วก็มีเขียน Sacai เนี่ยข้างล่างนะครับมันจะเป็นอารมณ์เหมือนการเขียนกราฟฟิตี้หรือว่าเป็นรอยวาดอะนะครับผมซึ่งอันเนี้ยเป็นสไตล์ของ KAWS นะครับผมแล้วก็มีฟอนต์เนี่ยเป็น Sacai อยู่ข้างหลังนะครับผมเขาไม่ได้ทำลวกๆเลยนะเว้ยมันเป็นปั๊มตัวหนังสือออกมาจากฝากล่องเลยอะคือจับแล้วมันจะมีความนูนอย่างชัดเจนอะมันดูพรีเมียมและดูพิเศษกว่ากล่องแบบธรรมดามากๆอะไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าตัวฟอนต์ตรงนี้เนี่ยมันจะปั๊มให้มันนูนขึ้นมานะครับผมมันดูพิเศษมากๆเลยนะครับพิเศษมากๆเลยนะครับส่วนรอบกล่องเนี่ยปกติจะเป็นโลโก้ Nike เนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นโลโก้ Nike เหมือนกันแต่ไม่ใช่โลโก้ Nike แบบฟอนต์ธรรมดา จะเป็นฟอนต์ที่อารมณ์แบบ KAWS ครับคือเขาจะใช้แบบเหมือนลายกราฟฟิตี้อ่ะเป็นรูป Nike ขึ้นมาเว้ยรอบกล่องเลยนะครับผมจะมีตรงส่วนที่เป็นป้ายไซส์เนี่ยที่เขาไม่ทำขึ้นมาตัวนี้ก็มีเนาะแล้วก็ตรงข้างหน้านี่ก็มีนะครับผมส่วนป้ายไซส์เนี่ยก็จะไม่มีนะครับผมป้ายไซส์เป็นป้ายไซส์ปกติเลย วันนี้เนี่ยผมได้เป็นไซส์แปด ยู เอส นะครับผมตัวนี้ผมกดได้มาจาก Nike เลยนะขออวดหน่อยนะครับไม่ได้กดได้มาพักใหญ่แล้วสำหรับเว็บ Nike นะครับผมตัวนี้เนี่ยเปิดตัววันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับผมรองเท้ามีความใหม่โอเค กล่องก็มีประมาณนี้ครับผมมีความพิเศษอย่างชัดเจนนะแล้วก็มีความแตกต่างกว่ารองเท้าคู่อื่นๆอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรามาดูถึงวัสดุด้านในกันดีกว่า กระดาษห่อรองเท้ามาต่อเลยดีกว่านะครับผมเปิดมานะครับผมเปิดมาเราเจอกับกระดาษห่อรองเท้า ซึ่งกระดาษห่อรองเท้ามีทั้งหมดสองชั้นนะครับผมชั้นแรกเนี่ยจะเป็นกระดาษที่ collab ระหว่าง Sacai กับ KAWS นะครับผมผมโชว์กระดาษเลยแล้วกันเดี๋ยวห่อใหม่ก็ได้ อันนี้กระดาษภายในนะครับผมจะเป็นแผ่นหนึ่งซึ่งเป็นกระดาษปกตินะเป็นกระดาษปกติ Nike เลยขอไม่รีวิวนะครับผมกระดาษไม่มีลายอะไรเลยนะครับส่วนอีกกระดาษหนึ่งที่ห่อด้านนอกเนี่ยอันนี้เนี่ยต้องรีวิวแล้วเพราะมันแตกต่างอย่างชัดเจนครับโอเคมาดูถึงกระดาษห่อครับกระดาษห่อรองเท้าไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมจะเข้ากล้องเล็กให้ดูแล้วกันนะครับมันจะเป็นลายสกรีนครับก็จะมีเป็นโลโก้ Sacai KAWS แล้วก็มีตัวโมเดลตัวรองเท้าเนี่ยเป็น Blazer Low เนาะตัวที่ X กับ Sacai แล้วก็ KAWS นะครับผมเป็นเหมือนวาดรูปแบบเป็นกราฟฟิตี้วาดรูปขึ้นมา ซึ่งสวยงามแล้วก็แตกต่างจากรุ่นอื่นอย่างชัดเจนนะครับมันดูพรีเมียมอ่ะเพราะงาน collab มันจะเป็นประมาณนี้แหละมันจะดูพรีเมียมแล้วก็มีความแตกต่างจากรองเท้าที่เปลี่ยน colorway ธรรมดาธรรมดาอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับโอเค มาดูถึงรองเท้าเลยดีกว่า เปิดมาเนี่ยเราจะเจอกับเชือกด้วยเขาจะมีเชือกแถมมาเป็นเชือกสำรองเนาะซึ่งเชือกสำรองเนี่ยก็แตกต่างจากตัวเชือกที่เขาร้อยมากับตัวรองเท้านะครับผมให้ดูคร่าวๆก่อนละกันนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเชือก cotton เนาะจะมีทั้ง cotton สีเหลืองที่อยู่ด้านในเนาะแล้วก็ cotton สีม่วงที่อยู่ด้านนอกนะครับผมส่วนเชือกแถมที่เขาแถมมาเนี่ยจะเป็นเชือกอารมณ์แบบเชือกกลมเว้ยซึ่งรู้สึกแปลกเหมือนกันว่ามันแตกต่างจากตัวที่เขาร้อยมากับตัวรองเท้าอย่างชัดเจนเลยอะแต่เขามีให้แค่นี้มีชุดเดียวเลยนะครับเป็นเชือกสีขาวอย่างนี้เชือกกลมนะครับก็งงเหมือนกันว่าเวลาร้อยออกมามันจะเป็นยังไงมันจะสวยแค่ไหน มาดูถึง detail กันดีกว่านะครับ detail เนี่ยผมพูดเลยนะว่ามันมีการผสมผสานระหว่าง KAWS กับ Sacai เนี่ยได้ลงตัวมากๆนะ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยที่มีข่าวลือออกมานะว่าจะมีการ collaboration ระหว่าง Sacai กับ KAWS เนี่ยคนฮือฮามากแล้วมันเหมือนมันมีเขาเรียกว่าไง backdoor หรือว่าแบบมีคนไปซื้อก่อนนะครับแล้วเขาเอามาขายใน StockX อะราคามันเคยขึ้นไปพันเหรียญเลยนะ แต่พอออกมา release date ออกมาจริงๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าของมันเยอะหรือว่าคนสนใจน้อยลง ราคา resale เนี่ยกลับตกลงมาแบบฮวบเลยนะครับผมตัวชูโรงเลยนะตัวสีฟ้าเนี่ยก็จะประมาณแค่ แปดพัน หรือ เจ็ดพัน เท่านั้นนะครับผมซึ่งมันผิดคาดเนาะก็เลยพูดนะครับผมผมไม่ได้บอกว่ามันเฮ้ย สองพัน หรือว่า หนึ่งพัน มันถูกนะแต่แค่สถิติเนี่ยจากตอนแรกที่เราคาดการณ์ว่ามันจะสูงแบบสูงมากอะ่ะมันกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยราคามันเอื้อมถึงอ่ะแล้วก็มันไม่ได้แพงขนาดอย่างที่คิดอ่ะนะครับพูดถึง colorway ครับตัวนี้เนี่ย colorway เยอะมากนะเยอะมากเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมจะมีสีเหลืองของเชือกเนาะแล้วก็มีสีม่วงนะครับผมมีสีแดงตรง lace guard นะครับแล้วก็มีตัวสีชมพูกับสีฟ้านะครับผมตรง swoosh เนาะก็ประมาณนี้แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมีความแบบ colorful มากๆนะใครที่แต่งตัวแบบสไตล์แบบหลากสีหน่อยอ่ะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมตัวนี้มาในโมเดลของ Blazer Low เนาะก็จะเป็นเหมือนเอารองเท้าตัว mid เนี่ยตัดคอออกนะครับผมก็จะเป็นตัว low ละง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับวัสดุอ่ามาถึงวัสดุกันแล้วนะครับผมวัสดุตัว upper เนาะจะเป็นหนังทั้งหมดเลยอันเนี้ยหนังทั้งหมดจนถึงลิ้นนี่คือหนึ่งในความพรีเมียมหนึ่งของผลงาน collab นะครับผมเพราะปกติลิ้นเนี่ยจะเป็นไนลอนอ่ามาพูดถึงสไตล์ของแต่ละแบรนด์ก่อนดีกว่านะครับ Sacai เนี่ยถ้าใครเป็น sneakerhead อยู่แล้วเนาะแล้วก็ติดตามอยู่แล้วเนี่ย Sacai เนี่ยเขาจะมักทำอะไรที่มันเป็นสอง layer เว้ยสอง layer คืออะไรใช่ไหมคือเขาจะนำชิ้นส่วน สอง ชิ้นอะมามาประกบกันอย่างเช่น เชือกนะครับผมก็จะมีสอง layer มีสีม่วงแล้วก็สีเหลืองข้างล่างเนาะแล้วก็จะมีลิ้นรองเท้าก็จะมีสอง layer ซึ่งปกติลิ้นรองเท้าเนี่ยเขาทำกันแค่หนึ่ง layer เท่านั้นหรือว่าชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับผมก็จะมีลิ้นข้างนอกแล้วก็มีลิ้นข้างใน ซึ่งป้ายข้างในกับข้างนอกก็แตกต่างกันอีกนะครับผมเนี่ยคือ detail ที่มันแตกต่างอย่างชัดเจน lace guard ก็จะมีตัวชั้นนอกเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับผมชั้นในเนี่ยจะเป็นสีแดง swoosh ชั้นนอกจะเป็นสีฟ้า ชั้นในจะเป็นสีชมพูนะครับผมเนี่ยอันเนี้ยคือเอกลักษณ์ของ Sacai ที่เขาจะทำเวลาเขา collab เนี่ยลองไปสังเกตได้เลย Blazer Mid Waffle หรือว่าจะเป็น Blazer Low เนี่ยจะทำอย่างนี้ตลอดเลยนะครับผมจะมีการทับกันระหว่างสอง layer ทั้งนั้นเลยนะครับผมส่วน KAWS เนี่ยผมรู้สึกว่าเขามาน้อยนิดหนึ่งนะครับผมเขาจะมาในโทนสีซะมากกว่าสำหรับ KAWS นะครั้งนี้เนี่ยเขาจะมาในโทนสีที่เป็นสไตล์เขาอย่างชัดเจน อย่างเช่นตัวสีฟ้าเนี่ยอันนั้นอ่ะสไตล์สี KAWS เลยนะ อย่างสีม่วงก็เป็นสไตล์เขาเหมือนกัน อย่างสีฟ้าแบบนี้เนี่ยคือสไตล์ของ KAWS เลยครับ แต่ KAWS เนี่ยผมรู้สึกว่า detail เนี่ยมันมาน้อยนิดนึง คือเขาจะมาแค่ตรง midsole ตรงนี้เท่านั้นนะครับผมที่เป็นตัวสัญลักษณ์ KAWS แล้วก็ตรงลิ้นรองเท้านะครับผมที่เป็นสัญลักษณ์ KAWS ตรงนี้เนี่ยตรงสีส้มตรงนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ KAWS แค่นั้นเองครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นสไตล์ของ Sacai แล้ว ผมว่า KAWS เนี่ยมาน้อยคือจะมาแค่โลโก้ตรง midsole เนาะแล้วก็จะมาแค่ colorway นะครับผมครั้งนี้เขาจะดีไซน์ colorway แล้วก็ใส่ตรง midsole มาแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับอันไหนที่ผมพูดตกหล่นไปก็ขออภัยเลยนะ บอกลงเม้นต์ได้เลยนะ ผมยินดีรับฟังทุกคนนะครับ พูดถึงสไตล์ของแต่ละอันแล้วนะครับผมมาพูดถึงวัสดุนะครับวัสดุนะครับทั้งหมดหนังยกเว้น midsole นะ midsole outsole จะเป็นยางนะครับจะเป็นหนังนะครับผมแล้วก็มีหนังกลับด้วย ชิ้นส่วนหนังเนี่ยจะมีตรงส่วนสีม่วงทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเป็นหนังทั้งหมดเลยรวมถึงลิ้นด้วยนะครับลิ้นด้วยเนาะเชือกเราจะได้เป็นเชือก cotton นะครับผมหนังเนี่ยจะมีตรงสีฟ้าตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็หนังกลับเนี่ยจะเป็นสีชมพูตรงสี swoosh ตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีตรง lace guard ใต้ lace guard เนี่ยจะเป็นวัสดุหนังนะไม่ใช่หนังกลับสีแดงนะครับตัวนี้วัสดุสีอะไรได้ที่จะเป็นสีนั้นทั้งหมดเลยเนาะ toe box เราจะได้เป็น
Okay.
toe box ม่วงเนาะเป็นหนังนะครับผมแล้วไม่ถึงขนาดแบบ tumble leather เป็นหนังที่ไม่ใช่หนังสังเคราะห์อ่ะคือมันจะมีความพรีเมียมอ่ะมันจะเป็นกึ่งกลางระหว่างความพรีเมียมครับมันจะมีความนุ่มเนาะแล้วก็ไม่ได้ยับมากนะครับผมนี่คือหนึ่งในข้อดีของคู่นี้เนาะใส่อาจจะเกิดรอยยับยากแต่เกิดอยู่แล้วนะโอเค มาดูถึงข้างรองเท้าครับผม swoosh เนี่ยเราจะได้เป็น swoosh สีฟ้านะครับผมแล้วก็จะมี swoosh สีชมพู สีฟ้าเนี่ยเราจะได้เป็น swoosh หนังเนาะส่วนสีชมพูเนี่ยเราจะได้เป็น swoosh หนังกลับ อันนี้ก็เป็นสไตล์ของ Sacai เลยที่จะมีสอง layer เนี่ยมาทับกันเนาะส่วนหลังรองเท้าเนี่ยจะเป็นวัสดุยางครับตัวสีขาวตรงนี้เนี่ยจะเป็นวัสดุยางนะครับผมมันจะเป็นยางสีขาวครับแล้วก็เป็น layer เนี่ยทับทับทับกันเนี่ยจนถึงเกือบคอรองเท้าเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะอารมณ์คล้ายกับ heel counter ครับเวลาเราเดินไปไหนเนี่ยอาการเท้าพลิกเนี่ยจะเกิดยากนะครับผมแต่มีโอกาสเกิดนะ แต่จะเกิดยากกว่ารองเท้าแฟชั่นคู่อื่นนะครับผมย้ำนะว่าเกิดยากกว่ารองเท้าแฟชั่นคู่อื่นนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรองเท้าแฟชั่นเนาะเราจะเอาไปเทียบกับรองเท้ากีฬาเนี่ยมันก็ใช่เหตุเนาะถูกไหมมันไม่ใช่เรื่องนะครับมาดูอีก detail หนึ่งที่ผมรู้สึกชอบนะครับผมอันนี้คือเอกลักษณ์ของ Sacai เลยคือลิ้นรองเท้าครับปกติลิ้นรองเท้าเนี่ยถ้าใครซื้อรองเท้ามาก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าลิ้นรองเท้าเนี่ยเขาจะให้มาอันเดียวครับแต่ถ้าเป็นอะไรที่collab กับ Sacai เนี่ยจะได้มา สอง ชั้นนะครับผมซึ่ง สอง ชั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำลวกๆนะเว้ยทำมามี detail ดีมากๆลิ้นชั้นบนนะครับผมจะเป็นลิ้นสีม่วงนะครับผมเป็นหนังสีม่วงเลยนะหนังนะครับผมเดินด้ายสีม่วง ป้ายเนี่ยเราจะได้เป็นป้าย Nike แล้วก็มี Sacai ข้างล่างนะครับผมส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ KAWS สีส้ม ตัวลิ้นภายในเนี่ยเราจะได้เป็นลิ้นสีเหลืองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟองน้ำที่หนาแล้วก็เป็นฟองน้ำเปลือยนะครับผมเราจะได้เป็นป้าย Nike Sacai แค่นั้นไม่มีสัญลักษณ์ KAWS นะครับผมซึ่ง colorway ของลิ้นเนี่ยมันจะคล้ายคลึงกับ colorway ของตัวเชือกนะครับผมเพราะว่าเชือกด้านนอกเนี่ยเราจะได้เป็นเชือกสีม่วงข้างในจะเป็นสีเหลือง ลิ้นข้างนอกเป็นสีม่วงข้างในก็เป็นสีเหลืองนะครับผมจะอิงตามกันแล้วก็ดู match กันอย่างชัดเจนเนาะ midsole เนี่ยเราจะได้เป็น midsole สีขาวนะครับผมทั้งหมดเลย แล้วก็มีสัญลักษณ์ KAWS เนี่ยปั๊มลงตรงนี้นะครับผมน่าจะเห็นกัน ส่วนเอาโซเราจะได้เป็นเอาโซสีขาวปกติเลยสไตล์ Blazer คอรองเท้าเราจะได้เป็นฟองน้ำเปลือยเลยนะครับผมฟองน้ำสีม่วง เหมือนเอา mid อะมาตัดแล้วก็จะเห็นฟองน้ำเปลือยแบบนี้เลยนะครับผมมีเดินด้ายปกตินะครับ ส่วน insole มา insole insole นะครับผมจะได้เป็น insole สีม่วง แล้วก็สกรีนสีชมพู Nike Sacai แล้วก็มีสัญลักษณ์ KAWS นะครับ ตัวนี้ detail ทั้งสองข้างเนี่ยเหมือนกันนะ ผมก็เลยหยิบมารีวิวแค่ข้างเดียวนะครับผม ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับ Nike Blazer Low X Sacai X KAWS นะครับผม Sizing เนาะผมไป search มาจากยูทูบเบอร์ดังๆนะครับผมเขาก็จะบอกว่า True Size นะครับผมสำหรับ Nike Blazer นะ แต่บอกก่อนว่าส่วนตัวผมเองนะ ผมไม่เคยใส่ Nike Blazer เลย และครั้งนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่าตัวนี้ไซส์แปด ปกติผมใส่ เก้าจุด จุดห้า ใส่ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมจะบอก feeling การใส่เนี่ยอันนี้ผมก็ขอไม่พูดนะเพราะว่าไม่ได้ลองใส่เองก็ไม่อยากพูดนะครับผมก็ขอผ่านเรื่อง feeling ไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับ Blazer เนาะ Nike Blazer X Sacai X KAWS เนี่ยราคาป้ายเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับผมในเว็บ Nike นะ เอส เอ็น เค อาร์ นี่ผมกดได้จากเว็บ Nike มานะครับผมซึ่ง resale เนี่ยผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนน่าจะงงเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นการ collab ระหว่าง สาม แบรนด์แต่ราคามันไม่แรงอย่างที่คิดเว้ยตัวนี้เนี่ย resale เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย ถึง หกพันห้าร้อย อ่ะให้สุดๆเลย หกพันห้าร้อย นะครับสำหรับสีนี้นะสีนี้นะครับย้ำว่าสีนี้นะไม่ใช่สีอื่นสีใดนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยนะว่าทำไมมันถึงไม่ฮิตอย่างที่คิดส่วนตัวผมผมก็ไม่นึกเหมือนกันว่าราคาเนี่ยมันจะตกขนาดนี้คือ Blazer เนี่ยต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่โมเดลที่มันฮิตในตอนนี้ฮิตตอนนี้ทุกคนก็ต้องนึกถึง Nike Dunk ถูกไหมส่วนตัวผมผมก็นึกถึง Dunk เว้ยซึ่ง Blazer เนี่ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะ out of radar หรือว่าอยู่นอกสายตาของทุกๆคนไปถ้าลองสังเกตดู Blazer เนี่ยเคย collab กับ Sacai แล้วนะครับผมตัว Mid ซึ่งราคาก็ไม่ได้แรงแล้วก็เคย collab กับ Off-White ถ้าผมจำไม่ผิดนะจะเป็นตัวน้องสุดเลยใน The เท็น ที่ราคาถูกที่สุดเพราะโมเดลมันไม่ได้รับความนิยมแต่ตัวนั้นเป็น Blazer Mid นะตัวนี้เป็น Blazer Low นะครับตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดว่ามันจะตกขนาดนี้ผมเดาตอนแรกนะว่ามันจะประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทแต่ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทเนี่ยได้แค่ตัวสีฟ้าเว้ยตัวไอชูลงอ่ะที่ผมบอกไปนะครับส่วนตัวสีอื่นเนี่ยไม่ได้รับความนิยมอย่างที่คิดแต่ตัวสีฟ้าเนี่ยได้รับความนิยมระดับหนึ่งนะต้องบอกว่าระดับหนึ่งไม่ได้แบบว่าพุ่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมสำหรับตัว Blazer เนาะทุกๆสีนะครับส่วนตัวผมที่คิดว่ามันไม่ได้รับความนิยมเรื่องเดียวเลยโมเดลถ้า Sacai X กับ KAWS แล้วก็ X กับ Nike แต่ไปอยู่ในโมเดลของ Dunk Low ผมเชื่อว่าราคาต้องขึ้นไปหมื่น up แน่นอนนึกออกไหมแต่พอมาอยู่ในโมเดลของ Blazer เนี่ยราคามันเลยตกแล้วตัวโมเดลเนี่ยมันเอา off radar หรือว่ามันออกจากสายตาของคนหลายๆคนไปแล้วอ่ะมันก็เลยไม่ได้รับความนิยมอย่างที่ต้องการสักเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวนะไอราคา resale ถูกเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะมันก็ดีต่อผู้บริโภคอย่างเราเว้ยสมมุติว่าเราชอบโมเดลนี้อยู่พอดีเนี่ยชอบการ collab แบบนี้อยู่พอดีเนี่ยมันก็คือทางของเราที่เราจะได้รองเท้ามาแบบถูกๆเผลอๆถูกกว่าป้ายด้วยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับผมก็มีประมาณนี้ผมสำหรับ Nike X Sacai X KAWS นะผมรู้สึกว่ามันเพราะโมเดลอะส่วนตัวนะส่วนตัวผมให้ว่าโมเดลอย่างเดียวเลยที่มันทำให้ไม่ได้รับความนิยมอย่างที่คิดเพื่อนๆคิดว่าตัวนี้ไม่ได้รับความนิยมเพราะอะไรเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยเล่นกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมมาคุยกันเล่นๆได้ครับไม่ได้ซีเรียสอะไรผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะอะไรที่ผมพูดผิดพลาดประการใดขออภัยไว้เลยนะครับผมสามารถมาคอมเมนต์พูดกันได้เลยนะครับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับสายสะสมเนาะชอบงาน collaboration ชอบสีสันไม่ชอบสีดำสีขาวเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่ตอบโจทย์นะมันจะเป็นสีที่แบบคนแต่งตัวแบบแนว colorful อ่ะตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมลองไปหากันดูโดนใจทุกคนแน่นอนนะครับโอเคก็มีประมาณนี้ผมสำหรับ Nike Blazer Low X Sacai X KAWS นะครับผมเป็นคู่ที่ผมรู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะลืมมันไปแล้วว่ามีคู่นี้นะครับผมใครสนใจลองไปหาดูในกลุ่ม Facebook หรือจะเป็นสะสมเนี่ยลองไปหาดูกันได้นะครับผมก็มีประมาณนี้ผมสำหรับวันนี้และอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Field on Feet ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Field on Feet นะครับผมคลิปหน้า Field พาไป on Feet ที่ไหนจะรีวิวอะไรแล้วเจอกันครับผม Let's get it.